นับตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปี 2567 เป็นเวลากว่า 5 ปี ในการบริหารเงินทุนค่าธรรมเนียมผ่านทาง ภายใต้การนำของนายสราวุธ ทรงศิวิไล อธิบดีกรมทางหลวง เพื่อตอบสนองนโยบายโดยยึดหลักการตามกฎหมาย ระเบียบ มติของคณะรัฐมนตรี ได้พัฒนาถนนทุกเส้นทาง และเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันเส้นทางมอเตอร์เวย์ให้สมบูรณ์ เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางสู่ทุกภูมิภาคของประเทศ ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมาได้เร่งรัดพัฒนามอเตอร์เวย์ตามแผนแม่บท นำเทคโนโลยี AI มาใช้บนสายทาง พัฒนาจุดพักรถเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้ทาง ดังนี้ พัฒนาสายทางตามแผนแม่บท เปิดใช้เส้นทางใหม่ให้เดินทางได้สะดวกรวดเร็ว คือ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 ช่วงพัทยามาบตาพุธ เปิดให้บริการในปี 2563 มีระยะทาง 32 กิโลเมตร ถือเป็นส่วนเติมเต็มโครงข่ายการเดินทางและการขนส่งสินค้าสู่พื้นที่ EEC ยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งภูมิภาคอาเซียน ผลักดันเส้นทางใหม่ให้เชื่อมต่อทุกภูมิภาค คือ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 สายบางปะอินนครราชสีมา ระยะทาง 196 กิโลเมตร เพื่อเติมเต็มโครงข่ายคมนาคมขนส่งจากกรุงเทพสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งเสริมการเดินทาง การขนส่ง การค้า การท่องเที่ยว และเป็นประตูเศรษฐกิจระหว่างภูมิภาค ได้เปิดทดลองให้บริการแล้วในช่วงปีใหม่ 2566 และคาดว่าจะเปิดให้บริการตลอดสายทางในปี 2569 ทางหลวงพิเศษหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี ระยะทาง 96 กิโลเมตร เป็นเส้นทางเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งจากกรุงเทพและปริมณฑลไปสู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรี อีกทั้งยังเป็นเส้นทางสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคกลางภาคตะวันตก เป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยผลักดันและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในอนาคต ได้เปิดทดลองให้บริการแล้วในช่วงปีใหม่ 2567 และคาดว่าจะเปิดให้บริการตลอดสายทางในปี 2568 ทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 สายทางยกระดับบางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้ว ระยะทาง 25 กิโลเมตร เป็นเส้นทางเลือกใหม่ให้กับการเดินทางและขนส่งจากกรุงเทพสู่ภาคใต้ ด้วยการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมมาตรฐานสูง และจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรบนถนนพระรามที่ 2 ได้อย่างยั่งยืน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโต คาดว่าจะเปิดให้บริการในปี 69 โดยทั้ง 3 สายนี้ได้ให้เอกชนร่วมลงทุนในการดำเนินงานและบำรุงรักษา Operation and Maintenance หรือ O&M จนเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ถือเป็นการใช้รูปแบบ PPP ในการพัฒนาและบริหารจัดการระบบมอเตอร์เวย์ของกรมทางหลวง ที่เป็นโครงการแรกในรอบกว่า 20 ปี ซึ่งจะช่วยลดภาระการลงทุนและบุคลากรของภาครัฐ เกิดประโยชน์กับประชาชนในการเดินทางสู่ภูมิภาคต่างๆ ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ทันสมัย และปลอดภัย นอกจากนั้นกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมีแผนพัฒนาถนนที่ต้องผลักดันโครงการสำคัญต่อ คือ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 สายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ตอนบางขุนเทียน บางบัวทอง บางปะอิน ระยะทาง 71 กิโลเมตร จะเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ให้เป็นโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองอย่างสมบูรณ์ทำให้การเดินทางและขนส่งจากภาคใต้สู่ภาคเหนือและภาคอีสานเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย โดยไม่ต้องวิ่งผ่านเข้าเมือง ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการจราจรแออัดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นการยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยและคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 5 สายทางยกระดับอุตราภิมุขช่วงรังสิตบางปะอินระยะทาง 22 กิโลเมตร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนบรรเทาปัญหาจราจรบนถนนพหลโยธินและถนนวิภาวดีรังสิตพร้อมทั้งเติมเต็มโครงข่ายการเดินทางและขนส่งสินค้าระหว่างพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นในกับพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จากการพัฒนาโครงข่ายถนนทั้ง 6 สายทางนี้มีระยะทางทั้งหมดรวม 404 กิโลเมตร ซึ่งสามารถสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 113,600 ล้านบาท ผลักดันเทคโนโลยีมาใช้บนมอเตอร์เวย์ นำเทคโนโลยี AI มาพัฒนาระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นหรือ M-Flow ซึ่งเป็นระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางรูปแบบใหม่ที่ทันสมัย มาแก้ปัญหาการชะลอตัวบริเวณหน้าด่านเก็บเงิน ลดความแออัดของการจราจร ช่วยอำนวยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยให้ผู้ใช้ทาง ปัจจุบันเปิดให้บริการบนทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 จำนวน 4 ด่าน ทั้งนี้กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองจะนำระบบ M-Flow มาใช้กับสายทางต่างๆ เช่น ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 หมายเลข 6 หมายเลข 81 และสายอื่นๆในอนาคต ซึ่งการใช้ M-Flow สามารถสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้มากกว่า 2,213 ล้านบาท และช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ลดการปล่อยก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ และลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 ได้อีกด้วย เพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้ทาง โดยการพัฒนาเป็นที่พักริมทาง Rest Area ยกระดับให้ทันสมัยและครบครัน ปัจจุบันเปิดให้บริการแล้ว 4 ตำแหน่ง ได้แก่ จุดพักรถทับช้าง ลาดกระบัง หนองรี และมาบประชัน พร้อมพัฒนาจุดพักรถเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้ทาง เช่นติดแอร์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ เพิ่มพื้นที่จุดจอดรถ และติดโซลาร์เซลล์ ในอนาคตจะเร่งรัดพัฒนาจุดพักรถเพิ่มเติมอีก 14 ตำแหน่ง ได้แก่ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 จำนวน 8 ตำแหน่ง ทางหลวงพิเศษหมายเลข 81 จำนวน 3 ตำแหน่ง ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 จำนวน 2 ตำแหน่ง ทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 จำนวน 1 ตำแหน่ง โดยใช้รูปแบบการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน หรือ PPP เพื่อยกระดับและพัฒนาที่พักริมทางให้มีบริการของระบบโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองของประเทศไทยสู่มาตรฐานสากล นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมภาคเศรษฐกิจต่างๆ บริเวณที่พักริมทางให้เกิดการพัฒนาเติบโต ทั้งในด้านการจ้างงาน การท่องเที่ยว อุตสาหกรรม การบริการ เป็นการพัฒนาสังคมหลายมิติ ทั้งนี้โครงการศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา บนทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 จะเป็นโครงการที่พักริมทางแห่งแรก ที่ดำเนินการในรูปแบบ PPP การพัฒนาจุดพักรถ Rest Area ยังสามารถช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 7,000 ล้านบาท ตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ภายใต้การบริหารเงินทุนค่าธรรมเนียมผ่านทาง ของนายสราวุธ ทรงศิวิไล อธิบดีกรมทางหลวง ที่เดินหน้าพัฒนาทุกเส้นทาง กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง จะขอสานต่อโครงการต่างๆให้สำเร็จเพื่อสร้างความสุขในทุกเส้นทาง และสร้างประโยชน์ให้ผู้ใช้ทางและประเทศสืบไป